สายยาสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Rinse and Repeat น่าจะอ่านผิด <laughs> แล้วมาดูไตเติลเกมดีกว่า เกมนี้มี jump scare เยอะ ขอบคุณที่ทำให้รู้ค่ะ เว้ย <laughs> Rinse and Repeat เป็นเกมแบบสั้นอารมณ์เหมือน VHS ผสม PS1 เป็นเกม เป็นเกม Horror Story ที่มีหลายฉากจบหลายตอน เป็นเกมที่สร้างเน้นมาจากความกลัวสมัยเด็กของคุณเวลาที่คุณหลับตาตอนอาบน้ำและอาจจะมีอะไรบางอย่าง เม็บคุณ เป็นอะไรที่ ผมคิดขึ้นมาได้แล้วก็สร้างมันในช่วงเวลา 2-3 วันนั้น แต่ก็ มันก็เปลี่ยนจาก 2-3 วันเป็นสัปดาห์นะ เพราะผมขี้เกียจ <laughs> โอเค หลังจาก วันยาวๆมานั้นคุณก็ตัดสินใจที่จะไปอาบน้ำและมันก็เหมือนกับว่าหัวคุณมันเล่นกับหัวคุณเอง คุณเริ่มที่จะได้ยินอะไรบางอย่าง มันก็คงจะไม่มีอะไรแหละ ก็คุณก็อาบเกือบจะเสร็จแล้วนะ สระผมสระผมสระผมหลับตา อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ นั่นสิ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ <laughs> ไป เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ฉันไม่อยากจะเล่นเพราะคำเตือนของเขาอะ <laughs> ที่ว่าแม่ง <laughs> จะมีฉากจบ จะมีจัมป์สแกร์เยอะอะ <laughs> โอ้โห ขี้ไปกดอี Serious bro <laughs> สุดยอด คือกูจมน้ำตายเพราะกูกด ชักโครก โอ้โห มึงขี้เบอร์ไหนของมึงวะ อ่ะ ใส่เอาวางเสื้อเสร็จ เข้าไป ไม่ปิดประตูแม่ง เปิดสิ กด spacebar เพื่ออาบน้ำ อ่ะถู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 ไถไถ แล้วจังหวะนี้คือต้องเอา ไอ้อะไรนะฝักบัวมา แล้วก็ถือเป็นไมค์ แล้วก็คาราโอเกะในห้องน้ำ แล้วคุณจะโดน jump scare ไหม อ๋อ spacebar เพื่อสระผม <laughs> My God กูโดนแน่ มึงหลับตานานมาก คุณคือคนฆ่า <laughs> My God อีดอกกูโดนแน่ๆกูสระผมนานเนาะ อุ้ยเสียว <laughs> ปกติแต่ละคนเป็นคนที่สระผมประเภทไหน แบบว่ามันจะมีประเภทที่หนุ่มๆหนุ่มๆอ่ะจะขอไม่นับละกันขอสาวๆ เพราะว่ามันจะมีประเภทที่คนเขาก้มหัวแล้วก็สระอียีอียี กับอีกแบบก็คือเงยหน้าเงยขึ้นหลังแล้วก็ยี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  อ่ะถามหนุ่มๆผมยาวได้ละกันหนุ่มๆผมสั้นนะก็แค่แบบนี้แหละตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็เสร็จใช่ไหมล่ะ เลยอยากรู้ว่า คุณอาบน้ำไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Huh? Huh?
1 ใน 3ของชัก ไอ้ดอกคืออะไร มึงก็ปั่นจังวะคือต้อง มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม อ่ะ คือ อ่ะกูมองข้างนอกเลยเผื่อมีใครวิ่งเข้ามา คือตอนเราขยี้ผมเมื่อกี้คือกูควรลืมตาใช่ไหม ถ้าฉันขาวอย่างเงี้ยล่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นปะ ไม่หรอกประสงค์หลักมันคงไม่ใช่ตอนอาบน้ำ ประสงค์หลัก ใช่มันควรจะเป็นตรงเนี้ย นี่แหละ <laughs> เออเชี่ยเบื่อ เกมมันปั่นกูหรือไงวะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ย หรือมันหลอกกูวะ I ain't no pussy I ain't no pussy เอา เอาไอ้เฮียน้ำหมด <laughs> กูอาบน้ำจนน้ำหมด มึงปั่นเกินอีเวน โอ้ย โอเคตลกดีวะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอันนี้ใช่ไหมต้อง ช่วงที่เราหลับตาก็ค่อยๆไอ้นี่ไป คืออยากรู้ว่าผีหน้าตายังไง แต่กูก็กลัวเหมือนกันไง My God เมื่อกี้ถือ กดไปถึงตรงแถวไหนวะ ในฟังดิมีเสียงอะไรด้วยปะ ใจ อาใจ ใจ มีอะไรเลย กูคิดมากไปเอง จ้าเอ๋ ฮันแน่ อาจารย์เอ๋ หรือมันไม่มีอะไรจริงๆวะแค่ เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยอีดอกเห็ด <laughs> 2 ใน 3ฉากจบ คือตอนนี้อยากรู้ว่าฉากจบหลักอะมันมีอะไรบ้าง เอาแค่2 ใน 3อะเพราะว่าไอ สี่ฉากจบ Secret Ending เนี่ยมันคงจะไอ้นี่ได้ยากเลย อันนี้ประตูอะไรวะ คุณออก คุณไม่อาบน้ำแล้ว <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะเป็นฉากจบไม่ก็ สัตว์ มึงปั่นชิบหายเลย โอ้ยโอเคคือได้ฉากจบหลักแล้วอ่ะเพื่อมันจะได้อีกฉากหนึ่งแล้วกัน มองกระจกมอง มองกระจกมองฝ้ามองเพดาน เหมือนมันบังคับให้เรามองอันนู้นด้วยนะ ไม่มองกูไม่มอง กูไม่มอง กูไม่มอง ไม่มอง อุ้ยอีดอก อีห่านี่ก็เอาอย่างเดียวเลยอีสัตว์ <laughs> วีไม่เจออ่ะ ไม่เจอฉากจบ secret อ่ะ ตามตรงขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ ปั่นดีวะ ชอบ <laughs> อะไร ห่วย ห่วย ไม่เจอจริงจังวะ ชิ ชิ เล่นแหละ งอน <laughs> ending แต่ละอันจะเกิดในเวลาที่แตกต่างกัน คือกูต้องเล่นตอนคืนด้วยเหรอ <laughs> แม่งปั่น ปั่นโคตรปั่น โอเค <laughs> จบไปแล้วค่ะกับเกม Rinse and Repeat มัน Rinse and Repeat จริงๆแหละ โอ้โห ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย